อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ สนทนากับว่าอู้จ๋าวันนี้นะครับ ผมสัญจรอยู่ตี้วัดพระธาตุหริภุญชัย อำเภอเมือง จังหวัดละปูนครับ แหมบ่กี่วันนี้นะครับ จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ ก็ว่าปี๋ใหม่เมืองแล้วครับ วันนี้เฮาจะได้มาติดต๋ามตางจังหวัดละปูนนะครับ ว่าเปิ้นมีมาตรการ มีแผนในก๋านลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ ก็ว่าปี๋ใหม่เมืองอย่างใดนะครับ จะได้มาอู้จ๋ากั๋นกับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกั๋นครับ ข้างๆ ผมนะครับ รองโยธิน ประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนครับ
สวัสดีครับ
และแหมท่านนึ่งนะครับ หัวหน้าธนาน นวลปลอด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดละปูน สวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเอกครับ
ก็แหมบ่กี่วันแล้วครับท่านรอง ใช่ครับ ท่าน ผอ. ครับ ปี๋ใหม่เมืองจะมาถึงแล้ว แล้วก็แน่นอนนะครับว่านักท่องเที่ยวก็จะมาแอ่วละปูนกั๋นนักขนาดเลยครับอยากจะฮู้ว่าปี๋นี้ตางจังหวัดละปูนครับท่านรองครับ
ครับ
มีมาตรการ มีแผนในก๋านฮับมือหรือว่าลดอุบัติเหตุบนท้องถนนจะใดพ่องครับท่านรองครับ
ครับ ก็เราก็เอาสถิติหรือว่าข้อมูลจากปีที่แล้วนะครับ ครับ มาวางแผนการดำเนินงาน และการมีการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูนไปแล้วนะครับ ปีที่แล้วเรามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 28 ครั้งในช่วง 7 วันระมัดระวังอันตรายนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 35 คน แล้วก็มีเสียชีวิตหนึ่งคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็ต้องมาวางแผนการดำเนินการ ก็คือเราจะต้องทำให้อุบัติเหตุ ผู้บาดเจ็บ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยลดลง
ครับ
กว่าปีก่อนๆ นะครับ อย่างน้อยๆ ก็ไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 หรือ 5% ย้อนหลัง ข้อมูลย้อนหลัง 3 ปีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบัติเหตุปีนี้ของลำพูนเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจโดยทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องร่วมกันในการทำให้จังหวัดลำพูนของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่เกิน 24 ครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บก็ไม่เกิน 25 ครั้ง ผู้เสียชีวิตไม่เกิน 2 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสามารถที่จะลดลงไปกว่านี้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับ จังหวัดลำพูนจึงมีการประชุมคณะกรรมการนะครับ เพื่อที่จะกำหนดมาตรการในการที่จะป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 นี้ให้ส่วนราชการหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาไปปฏิบัติครับ มาตรการในการดำเนินการเนี่ยของเราก็มีทั้งเรื่องของการบริหารจัดการ เรามีการออกคำสั่ง มีการตั้งคณะทำงาน มีการกำหนดแผนงาน มีการกำหนดวิธีการในการดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาตรการที่เราจะต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษ 3 เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของถนนนะครับ สองก็คือเรื่องของยานพาหนะ สามก็คือเรื่องของคน แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรณีที่มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
ครับ
มาตรการในเรื่องของถนนเนี่ยนะครับ ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่ในการ หน้าที่รับผิดชอบในการดูแลเรื่องถนน ก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็เช่น แขวงทางหลวงนะครับหรือของสังกัดกรมทางหลวงนะครับแขวงทางหลวงชนบท ก็สังกัด กรมทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีถนนในความดูแลนะครับเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับเทศบาลอบต.ก็จะมีถนนในส่วนของ
ครับ
ถ้าเรียกทางหลวงท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง หน่วยงานทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ในการดูแลถนนของตัวเองที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุต่อการเกิดอันตรายปีที่ผ่านๆมาหรือว่าในช่วงที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูแลปรับปรุงซ่อมแซมให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ครับครับ
มีป้ายเตือนนะครับมีสัญญาณเตือนให้พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ใช้รถใช้ถนนได้มีความปลอดภัยให้มากที่สุดครับ
อืม
ถ้ามีกรณีที่มีการก่อสร้างอาจจะซ่อมแซมหรือว่าทำใหม่อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ถ้าไม่สามารถที่จะ มีป้ายมีอะไรต่างๆเตือนพี่น้องประชาชนก็ต้องหยุด แจ้งผู้รับจ้างว่าหยุดดำเนินการก่อสร้างก่อน
อืม ครับ
ให้นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาอย่างสะดวกในช่วงเทศกาลครับเนื่องจากคนจะกลับบ้านคนที่จะไปเที่ยวอะไรต่างๆก็จะเยอะนะครับ
ต้องเอาบาริเออร์มาตั้งไว้ต้องมีไฟแสงสว่างช่วงกลางคืนแปลงป้ายอะหยังไว้ตัวอย่างเอี้ยนะครับครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนของเราในปีนี้ของจังหวัดลำพูน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ อันนั้นคือเรื่องของถนน
ถนนครับ
พอเรื่องของยานพาหนะเรื่อง รถนะครับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็จะใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์อันนี้ก็
ครับ
สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่าต้องปฏิบัติตามกฎจราจรปฏิบัติตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายอยู่ใน ระเบียบมีระเบียบวินัยปฏิบัติตามกฎจราจรก็จะมีความปลอดภัยอันนี้เน้นย้ำ ให้ส่วนราชการทุกส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบครับรวมไปถึงเรื่องของการที่จะต้องตรวจรถของตัวเองให้มีความปลอดภัยที่สุด
อืมครับ
เพื่อที่จะใช้รถอย่างมีความปลอดภัยก็จะผู้ขับขี่ก็จะมีความปลอดภัยครับสุดท้ายก็เรื่องของคนครับก็ต้องรณรงค์สร้างจิตสำนึก
ครับ
ต่อไปนะครับว่า
ครับ
ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ เมาไม่ขับนะครับนี่สำคัญที่สุดแล้วก็จากที่ผ่านมาเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลเนี่ยมักจะเกิดจาก รถจักรยานยนต์นะครับ
อืมครับ
และปัญหาสำคัญก็คือเมากับไม่สวมหมวกนิรภัย
ครับครับ
หรือว่าไม่สวมหมวกกันน็อกเวลาเกิดเหตุขึ้นมาก็อาจจะถึงบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนเน้นย้ำว่า ถึงแม้จะไประยะใกล้ๆอะไรต่างๆมันก็ควรที่จะต้องปฏิบัติสวมหมวกกันน็อกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายครับทางเจ้าที่ตำรวจเจ้าพนักงานจราจรก็คงจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นในช่วงเวลานั้นครับ
ครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของ อันถนนรถคนแล้วก็ใช้กฎหมาย
คน ครับ
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดทั้งเส้นก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนกับนักท่องเที่ยว
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จังหวัดลำพูนได้วางมาตรการไว้นะครับ
ครับ ครับครับท่านผอ.ครับตะกี้ท่านรองได้อู้ถึงเรื่องของสถิติการเกิดอุบัติเหตุปีแล้วที่จำแนกไว้ อันมีถนนสายหลักสายรองจะใดก่อครับ ตี้ว่าส่วนใหญ่ก็คือมาจากรถจักรยานยนต์นี่เหมือนกั๋น
ครับ
ครับ
ใช่ครับ อย่างที่ท่านรองได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ท่านผู้ฟังผู้ชม จริงแล้วก็ได้พูดครอบคลุมไปทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนของตัวสถิติเองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดนะครับในถนนสายรองเป็นหลักนะครับ ครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนเองเนี่ยก็จะเล่นน้ำกันนะครับในถนนสายรอง ส่วนในถนนสายหลักนั้นก็จะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ในส่วนของยานพาหนะเองก็เน้นในส่วนของรถจักรยานยนต์และมอเตอร์ไซค์เป็นสำคัญนะครับ ครับ ว่าทำอย่างไรจะให้มีความปลอดภัยนะครับในการใช้รถใช้ถนน เพราะว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะต่างจากช่วงปีใหม่นะครับ ก็คือถนนหนทางเนี่ยก็จะลื่นนะครับ ครับ ใช่ครับ เวลาเล่นสาดน้ำบางครั้ง
ครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเราหลบน้ำสาดอะไรต่างๆ
ครับ
หรือว่าบางครั้งการทรงตัวอะไรต่างๆ เนื่องจากขับขี่ด้วยความเร็วแล้วประกอบด้วยอาการเมาสุราด้วยนะครับ ปีนี้เองในส่วนของภาครัฐบาลเองท่านใช้คำ เขาเรียกว่ามอตโต้นะครับ ในปีนี้ว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุนะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของคำขวัญในการใช้ในช่วงของ 7 วันระวังอันตรายในปีนี้นะครับ ในช่วงของการควบคุมเข้มข้นเราก็จะเริ่มตั้งแต่ 11 ถึง 17 นะครับ ทั้งหมด ครับ ในช่วงของเราเรียกว่า 7 วันระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของจังหวัดลำพูนเองนะครับ รับนโยบายของรัฐบาลมาในภาพรวมนะครับ ก็จะลดในส่วนของสถิติในการเกิด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเกิดเองก็ดีนะครับ คนบาดเจ็บเองก็ดี รวมไปถึงในการผู้เสียชีวิตเองต้องลดลงทั้งหมดอยู่ 5% ด้วยกันนะครับ อันนี้คือในภาพรวม เพราะฉะนั้นในส่วนของจำนวนครั้งเนี่ยครับ ที่ท่านรองได้นำเรียนไปนะครับ ต้องไม่เกิน 24 ครั้งนะครับ เราตั้งเป้าไว้นะครับ ลดไป 5% แล้วก็ผู้บาดเจ็บต้องไม่เกิน 25 คนนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้นก็ต้องไม่เกิน 2 รายด้วยกันนะครับ ทั้งหมดของจังหวัดเราเองเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมในหลายมาตรการ เราใช้ในการยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับ Area Approach นะครับ ที่จะมุ่งเน้นนะครับ ให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ในส่วนของมาตรการต่างๆนะครับ ในเรื่องของการถนนคนรถนะครับ เรื่องของการบังคับเกี่ยวกับกฎหมาย เรื่องของการช่วยเหลือหลังการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางจังหวัดเองได้มีการประชุมนะครับ คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนไปนะครับ ได้มีคำสั่งนะครับ มีแผนต่างๆ ที่กำหนดให้ในแต่ละพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ระดับพื้นที่เองก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งจะเป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับ ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ระดับสูงลงมาก็จะเป็นในส่วนของศูนย์อำเภอนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์จังหวัดเองนะครับ ที่จะเข้ามาในส่วนของการบูรณาการกันในการแก้ไขปัญหา ซึ่งจังหวัดเราจะมีการแก้ไขปัญหาเป็นรายวันนะครับ เราจะ สืบหาสาเหตุว่าในวันที่ 11 นะครับเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเกิดที่ไหนสาเหตุมาจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขอะไรอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในส่วนของถนนคนรถนะครับที่จะเน้นหลัก ในปีนี้เองนะครับจุดสำคัญจริงเราเน้นในส่วนของด่านครอบครัวเป็นหลักนะครับ สกัดตั้งแต่ด่านแรกก่อนที่จะออกมา ถ้าเราเห็นว่าลูกหลานเราญาติพี่น้องเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่ ไม่ไหวที่จะนั้นอาจจะมีการทำยังไงไม่ให้เอารถออกมานะครับ เราเรียกว่าถึงว่า ดื่มแล้วไม่ต้องขับเลย ดื่มแล้วไม่ต้องขับเลยนะครับ เพราะว่าโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย ค่อนข้างสูงนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่า ในช่วงนั้นมีปัจจัยที่มันไม่ค่อยเอื้อหลายประการด้วยกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะเห็นเปรียบเทียบกับเทศกาลปีใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าสงกรานต์จะมีคนกลับบ้านเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเราถือว่าเป็นวันครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
หยุดยาวกว่าช่วงปีใหม่
ครับ
แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่คนเหนือเขาจะได้กระตามเทศกาลปีใหม่เมืองจะต้องปิกบ้านเขาก็เลยก็ต้องมีด่านครอบครัวตัว ท่านรองครับแล้วด่านหลักเหรอครับด่านหลักแบบถนนสายหลักสายแต่ละตังจนปีนี้ครับจังหวัดลำพูนเขาก็จะมีแบบตั้งด่านใหญ่ๆอีกเหมือนเดิมก็ครับ
คือจุดตรวจหลักเนี่ยที่ผ่านมาเราทั้งจังหวัดเรามี8อำเภอนะครับทั้งจังหวัดเราจะมีอยู่13จุดตรวจหรือว่าด่านตรวจหลักบางอำเภอ อำเภอเมืองลำพูนเนี่ยเนื่องจากเป็นอำเภอขนาดใหญ่แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งก็จะมี4จุดตรวจหรือ4ด่านนะครับ
ครับ
อำเภอป่าซางอำเภอแม่ทา ก็จะมี2จุดตรวจหลัก
ครับ
ที่เหลือก็จะเป็น1จุดตรวจหรือ1ด่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอำเภอเราของเราเนี่ยก็จะมีด่านหรือว่าจุดตรวจหลักเนี่ยอยู่ทุกอำเภอครอบคลุมทุกอำเภอรวมแล้วทั้งอำเภอทั้งจังหวัดก็จะมี13 ด่านจุดตรวจซึ่งเป็นจุดตรวจบูรณาการอันนี้เจ้าที่ที่ไปปฏิบัติงานเนี่ยก็ต้องเรียนว่า
ครับ
ด้วยความทุ่มเทเสียสละนะครับที่ผ่านมาก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอันนี้ไปร่วมแรงร่วมใจกันดูแลพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มกำลังความสามารถครับปีนี้ สงกรานต์ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมี13จุดตรวจหลักครับ
ครับซึ่งพี่น้องประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวถ้าหันด่านอีสามารถแวะพักรถพักคนอีได้เจอก่อนครับท่านรองครับ
แวะพักกินกาแฟดื่มกาแฟพูดคุยเจ้าหน้าที่เข้าห้องน้ำนะครับเพื่อที่ยิ่งคนที่ง่วงนอนมาหรือว่าขับรถมาจากต่างจังหวัดแล้วไม่ได้นอนมาทั้งคืนก็สามารถจุดแวะพักนอนได้เลยครับ
มีกาแฟบริการมีน้ำดื่มเย็นๆผ้าเย็นอย่างอี้บริการ
ใช่ครับ
ครับ
กับถ้าเรา ง่วงแล้วเราไม่ยอมหยุดไม่ยอมเข้าห้องน้ำไม่ยอมมาดื่มกาแฟไปอาจจะมีปัญหา
อันตรายได้
ยวดยานพาหนะหรือเรื่องของอุบัติเหตุได้ครับนอกจากนี้เรายังมีจุด ที่เป็นจุดให้บริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเลยนะครับของจังหวัดลำพูนเราที่ผ่านมาเนี่ยทุกปีทั้งเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ก็จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาตั้งจุดให้บริการนะครับ จุดนี้ก็ให้บริการน้ำชากาแฟ ดูแลพี่น้องประชาชนสอบถามเส้นทางนะครับ ให้คำแนะนำต่างๆเนี่ย
ครับ
ทุกเทศบาลอบตก็มีอยู่ 57 แห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันเช่นเดียวกัน
ครับหรืออาจจะแวะสอบถามว่า เอ๊ะละปูนไปแอวไหนได้พ่อง มีวัดแนะนำกอ มีคาเฟ่ตีหน้าไปกอก็แวะถามได้เลย
ที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวหรือผู้สัญจรไปมานี่ก็สอบถามนะครับลงไปสอบถามรวมถึงมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกรถอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้เราก็แจ้งเจ้าที่เราได้ครับ
หันด้านบ่ต้องกลัวคุณผู้ชมสามารถแวะพักผ่อนดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
พักตึงรถพักตึงคนตัว
ก็เป็นด่านให้บริการอยู่แล้ว
ครับครับซึ่งด้านนี้ทางท่านผอ.กับจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมตัวเหมือนกันเหมือนกันครับ
ครับมันครับก็คือลักษณะที่นำเรียนไปเป็นเขาเรียกว่าจุดตรวจบูรณาการนะครับมีหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนภาคราชการเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคประชาชนเองมีจิตอาสานะครับที่อาสาเข้ามานะครับเข้าไปที่จะทำให้ อะไรล่ะการเกิดอุบัติเหตุนั้นมันลดลงนะครับในเรื่องของการเกิดพอเราจะติดสัญญาณไฟวับว่าเปิดทั้งกลางวันกลางคืนถ้าขับรถมาแต่ไกลพอเราเห็นสัญญาณไฟส่วนใหญ่เราก็จะชะลอรถใช่ไหมครับก็อย่างนี้เป็นต้นอันนี้นี่คือในส่วนของด่านต่างๆนะครับที่นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของด่านชุมชนก็จะอยู่ในตำบลหมู่บ้านเสริมกันเข้าไปอีกนะครับในด่านบางครั้งเองเราขับรถมาเราอาจจะเจอหลายด่านนะครับบางทีเอ๊ะเดี๋ยวหยุดต่อตรวจเดี๋ยวตรวจนะครับก็คือสิ่งสำคัญทางจังหวัดลำพูนนะครับก็อยากจะให้ความปลอดภัยใครเข้ามาใช้ถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนในพื้นที่เองนะครับได้ความปลอดภัยมาเที่ยวน้ำสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดลำพูนแล้วกลับไปอย่างปลอดภัย
ครับครับพูดถึงจุดเล่นน้ำแล้วครับท่านรองครับลำพูนเฮาก็จะมีแบบจุดเล่นน้ำตรงนี้เฮาดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวกับประชาชนจะได้พองครับท่านรองครับ
คือของลำพูนเนี่ยประเพณีเทศกาลของจังหวัดลำพูนในเรื่องของสงกรานต์เนี่ย
ครับ
จะมีจุดที่เล่นน้ำที่สำคัญอยู่2 วัน
ครับ
คือวันที่ 13 เมษายนของทุกปีเนี่ยก็จะเป็นในเขตเทศบาลเมืองลำพูนนะครับ ตั้งแต่หน้าโรงเรียนจักรคำคณาธรนะครับจนไปสิ้นสุดที่สะพานท่านางสะพานท่าขามนะครับสะพานท่าขามเนี่ยจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีขบวนแห่น้ำเขาเรียกอะไรส่งน้ำพระขบวนส่งน้ำพระนะครับ
ครับ
หลายสิบขบวนนะครับที่จะเป็นขบวนเคลื่อนไปเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ส่งน้ำพระพร้อมกับหลังจากนั้นก็จะมีการเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำกันเป็นประจำทุกปีอันนี้วันที่ 13 นะครับส่วนจุดที่กำหนดว่าเป็นจุดเล่นน้ำก็จะเป็นบริเวณตั้งแต่หน้าโรงเรียนจักรคำนะถึงสะพานท่าขามนะครับอันนี้ก็พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวก็มาเล่นกันเป็นประจำทุกปีทุกวันที่ 13 ครับในส่วนวันที่ 13 ในเทศบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น หรือว่าอำเภออื่นๆก็มีเล่นประปรายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทางเทศบาลทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาจัดขึ้นมาหรือว่าทางหมู่บ้านนะครับ ส่วนวันที่ 15 นะครับก็จะเป็นงานประเพณีสงกรานต์ของอำเภอป่าซางอันนี้ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นประจำทุกปีที่จะกำหนดจุดเล่นน้ำนะครับบริเวณถนนก่อนที่จะมาถึงที่ว่าการอำเภอและเข้าไปในบริเวณที่ว่าการอำเภอก็จะเป็นจุดเล่นน้ำก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้พี่น้องประชาชนครับ
ซึ่งเขาก็ได้สั่งการไว้แล้วว่าป้องกันละอ่อนจมน้ำคนเมาจมน้ำอย่างนี้เขาก็มีความ
แน่นอนครับเพราะเจ้าที่เราไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ครับฟังพอแล้วครับ อุปกรณ์เจ้าหน้าที่อย่างนี้มีการซักซ้อมมีการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลืออุบัติเหตุหมู่หรืออุบัติเหตุฉุกเฉินจะได้พองฮะท่านผอ
ครับก็ที่สุดสำคัญอันหนึ่งก็คือในส่วนของหากเกิดอุบัติเหตุนะครับทางในส่วนของในการช่วยเหลือหลังการเกิดอุบัติเหตุ อันนี้ในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับเป็นหน่วยงานหลักแล้วก็จะมีในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของชมรมสมาคมต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของกู้ชีพกู้ภัย ตรงนี้เราพร้อมปฏิบัติงาน 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาสำคัญที่โอกาสในการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูงนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่าในช่วงของเทศกาลแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์เองปีใหม่เองเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกันทั้งปีแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุเองก็ดีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเองน้อยกว่าช่วงปกติ เพราะเหตุที่ทางจังหวัดเองได้บูรณาการไม่ว่าเป็นภาคราชการภาคประชาชนจิตอาสาอะไรต่างๆ เข้าไปช่วยเหลือที่จะทำให้ในการเกิดอุบัติเหตุนั้นค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นในส่วนของการช่วยเหลือหลังการเกิดอุบัติเหตุนั้น ตรงนี้ก็จะลดน้อยลง เรามีการตรวจสภาพรถนะครับฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคเองนะครับวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่งเองนะครับที่จะดูแลในเรื่องของรถท่านสามารถเอารถเข้าไปตรวจได้ฟรี
ระบบเบรกที่ปัดน้ำฝนอย่างนี้ก็ต้องเช็ค
ใช่ครับอันนี้คือตัวของสภาพรถในส่วนของที่เราจะเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเกิดการสูญเสียจำนวนมากก็คือรถโดยสารสาธารณะในตรงนี้เองเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดได้มีการตรวจสภาพรถนะครับตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่เชียงใหม่มาเราดูในเรื่องของสภาพรถความพร้อมของรถดูสภาพของคนขับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในเรื่องของแอลกอฮอล์เองในเรื่องของสารเสพติดเองต่างๆ ในเรื่องของการจำกัดความเร็วโดยใช้ GPS ติดในเรื่องของรถโดยสาร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางจังหวัดได้เตรียมการเอาไว้นะครับ ในส่วนของจุดตัดทางร่วมทางแยกของรถไฟอะไรต่างๆ ก็เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการใช้ความเร็วถนนสายหลักสาย 11 เอง เราก็มีการปิดในส่วนของจุดกลับรถนะครับดำเนินการตั้งแต่เนี่ยเริ่มวันนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเมื่อมันมีเนื่องจากเป็นถนนเส้นยาวโอกาสการใช้ความเร็วก็จะสูงนะครับจังหวัดเราเนี่ยเบื้องต้นในถนนเส้น ยาวเนี่ยเราปิดไปถึง 4 แห่งด้วยกันนะครับ ในจุดยูเทิร์นต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะเกิดจากการใช้ความเร็ว
ครับ ครับ เพราะอย่างเวลาเฮาออกจากเจียงใหม่จะไปลำปางนี่คือเฮาแทบจะบ่เจอไฟแดงเลยเนาะ เนี่ย เฮาแบบได้ขับไวจ๋นล้ำไปนะครับ ก็ต้องฝากคุณผู้ชมกั๋นตวย สุดท้ายจะหื้อท่านรองได้เจิญจวนนักท่องเที่ยว คุณผู้ชมตางบ้านครับ มาแอ่วปี๋ใหม่เมืองตี้จังหวัดละปูนครับ ท่านรองครับ
ครับ ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมครับ วันที่ 13 เมษายนนะครับ เป็นวันสงกรานต์นะครับ พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับบ้านหรือนักท่องเที่ยวอยากที่จะมาท่องเที่ยวทางภาคเหนือนะครับ ก็มาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูน เช่นวัดพระธาตุหริภุญชัย ครับ ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนบ่ายของวันที่ 13 ก็จะมีขบวนแห่สรงน้ำพระนะครับ หลายสิบขบวนนะครับ ที่จะเคลื่อนขบวนไปให้นักท่องเที่ยว ให้พี่น้องประชาชนได้สรงน้ำกัน แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันในวันที่ 13 ครับ ส่วนวันที่ 15 เมษายนที่อำเภอป่าซางนะครับ สงกรานต์ป่าซางเนี่ย จะมีการประกวดนางสาวสงกรานต์ป่าซาง มีกิจกรรมต่างๆ มากมายครับ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ได้มาท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนครับ
ครับ ท่าน ผภ. อยากหื้อท่าน ผภ. ได้ฝากสายด่วนของ ผภ. ครับ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะหยังขึ้นมา ปี้น้องกับนักท่องเที่ยวจะได้โทรขอความช่วยเหลือได้ครับ ท่าน ผภ. เบอร์หยังครับ
ครับ สายด่วน ปภ. 1784 นะครับ 1784 ตัวเลขอื่นๆ มันอาจจะยาว การใช้ไลน์ ใช้แอปอะไรต่างๆ ค่อนข้างยุ่งยาก แต่โทรศัพท์ง่ายที่สุดครับ 1784 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งในการกู้ชีพก็คือ 1669 ครับ นะครับ สองเบอร์นี่ก็ขอให้ท่านพี่น้องประชาชนนะครับ ได้จดจำไว้เวลาเกิดเหตุครับ
ครับ คุณผู้ชม นี่ก็เป๋นมาตรการในการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุตางถนนนะครับ ในช่วงสงกรานต์ก็ว่าปี๋ใหม่เมืองตี้จังหวัดละปูนครับ ก็มาแอ่วกั๋นได้วันตี้ 13 อย่างตี้ท่านรองบอกว่า กิจกรรมเฮานักขนาด แล้วก็มีแก๋งฮังเลลำไยเนาะ ท่านรอง หนึ่งเดียวในโลก คุณผู้ชม ตี้ละปูนนี่มาจิมดูว่าฮังเลเอาลำไยมาผสมมันจะลำขนาดไหน ครับ มาแอ่วกั๋นได้นะครับ วันนี้สนทนาก็ว่าอู้จ๋า ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านรองโยธิน ประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนครับ และหัวหน้าธนานนท์ ปลอด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดละปูน ตี้ได้มาอู้จ๋ากับเฮาในวันนี้ ยินดีตึงสองท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ คุณเอกครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ เวลาเสี้ยงแหแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาไปติดตามช่วงต่างๆ ของรายการตี้ NBT เจียงใหม่กั๋นต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ